สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนายวันอยู่บำรุงโพสต์คลิปวิดีโอผ่านแฟนเพจ Facebook ส่วนตัวระบุถึงยุทธศาสตร์ในการกาบัตรเลือกตั้งว่า เลือกตั้งใกล้จะมาถึงในเร็วๆนี้แล้วอยากทำความเข้าใจในความเห็นส่วนตัวของผมเพราะว่าทุกวันนี้เวลาผมโพสต์อะไรเกี่ยวกับการเมืองจะมีหลายคนมาคอมเมนต์มักจะเห็นข้อความที่บอกประมาณว่าบ้านผม5เสียงพรรคเพื่อไทย3เสียงพรรคกอไก่1เสียงพรรคสอเสือ1เสียงยินดีนะครับชอบที่ท่านชอบฝ่ายประชาธิปไตยแต่ขณะที่ข้างบ้านถ้าเขามี5เสียงแล้วเขาเลือกพรรคลุงทั้ง5เสียง3เสียงของเพื่อไทย พรรคกอและพรรคสออย่างละ1เสียงแพ้นะครับมันจะเป็นเบี้ยหัวแตก อยากเรียนพี่น้องให้ทุกท่านทราบว่าเวลานี้โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งมีสูงมาก แต่ท่านยังคิดว่าจะแบ่งคะแนนแบ่งเบอร์แบ่งใจไปให้พรรคกอไก่พรรคสอเสือหรือพรรคอื่นแต่ขณะที่ข้างบ้านเขาให้พรรคลุงเต็มๆเราจะสู้พรรคฝ่ายลุงไม่ได้ครับ แนะนำครับถ้าเลือกแบบยุทธศาสตร์บ้านท่านมีกี่เสียงขอความกรุณาเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเถอะครับจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้เข้ามาแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติฝากไว้ให้คิดนะครับผมห้ามใจท่านไม่ได้สุดท้ายขอเชิญชวนคนที่รักประชาธิปไตยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันเลือกตั้งที่จะถึงในเร็ววันนี้เลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบจะให้รอบคอบเลือกพรรคเพื่อไทยครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ก็ วันเลือกตั้ง ใกล้จะมาถึงในเร็วๆวันนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะทำความเข้าใจนะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เวลาผมโพสต์อะไรเกี่ยวกับการเมือง ก็จะมีหลายคนมาคอมเมนต์ บางทีผมเลื่อนไปดูฟีดข่าว ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Facebook ของท่านอื่นๆ มักจะเห็นข้อความที่บอกประมาณว่า บ้านผม5เสียง เลือกพรรคเพื่อไทย3เสียง พรรคกอไก่1เสียง พรรคสอเสืออีก1เสียง ก็ ยินดีนะครับชอบนะครับที่ท่านชอบฝ่ายประชาธิปไตย แต่ในขณะที่บ้านข้างๆเนี่ย ถ้าเขามี5เสียงแล้วเขาเลือกพรรคลุงทั้ง5เสียง ไอ้3เสียงแรกของเพื่อไทยแล้วกอไก่1เสียงพรรคสอเสือ1เสียงแพ้นะครับ แพ้นะครับมันจะเป็นเบี้ยวหัวแตกมันจะเป็นเบี้ยวหัวแตก ก็อยากจะเรียนพี่น้อง ทุกท่านให้ทราบว่าณเวลาเนี้ย โอกาสที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะชนะเลือกตั้ง คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งมีสูงมากแต่ท่านยังคิดว่า จะแบ่งคะแนนแบ่งเบอร์แบ่งใจ ไปให้พรรคกอไก่หรือพรรคสอเสือหรือพรรคอื่นๆเนี่ยแต่ในขณะที่อีกบ้านข้างๆเนี่ยเขาให้พรรคลุงเต็มๆเลย เราจะสู้กับ พรรคฝ่ายลุงไม่ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่า ถ้าเลือกแบบยุทธศาสตร์ บ้านท่านมีกี่เสียง ขอความกรุณานะครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งหมด นะครับจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะได้ เข้ามาแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมห้ามใจท่านไม่ได้ แต่สุดท้ายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกคนที่รักประชาธิปไตยนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ในวันเลือกตั้งที่จะถึงในเร็ววันนี้เลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบจะให้รอบคอบเลือกพรรคเพื่อไทยครับ